บุคคล แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ จำพวก จำพวก เปอร์เซ็นต์ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำพวกนี้เนี่ยนะจำพวกนี้เป็นบุคคลประเภทที่หนึ่ง ประเภทนี้เนี่ยเป็นบุคคลคนที่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพวกที่ ผิดศีล นะศีลห้า กระท่อนกระแท่นนะศีลห้ากระท่อนกระแท่น และเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตข่ายของพระพุทธศาสนา จะพวกนี้มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะลงอบายภูมิ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะลงอบายภูมิ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เข้าพระนิพพานเนี่ย มีแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะแต่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือน้อย ยังอีกหลายชาตินะยังอีกหลายชาติที่จะได้ ยังอีกหลายชาติที่ยังได้เข้ามาสู่พระร่มพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้ จำพวกที่ สี่สิบขึ้นไปจนถึงห้าสิบเนี่ย บุคคลจำพวกที่สองเนี่ยบุคคลที่สองหรือจำพวกที่สองเนี่ยพวกนี้เป็นพวกที่ศีลห้าเนี่ยกระท่อนกระแท่น นะแต่อยู่ใน ร่มพระศาสนาของพระพุทธเจ้านะ คือทันที่พระเจ้าทรงประกาศพระศาสนาแล้วก็ทัน ทันในพุทธกาลของพระองค์ท่านนะ นะพวกนี้แต่ศีลก็ยังกระท่อนกระแท่นบุญก็ทำบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรนะ นะพวกนี้นะก็พูดยังไงว่าก็มีสิทธิ์ไปยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ จำบุคคลจำพวกที่สาม นะบางคนจำพวกที่สามเนี่ย พวกที่สามเป็นพวกที่อยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำพวกนี้เนี่ยมีศีล
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงขึ้นไปเหรอคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียว
อืม
ไม่มีขึ้นนะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยจำพวกนี้เป็นพวกที่มีศีลห้าบริบูรณ์ ให้ทานเล็กน้อย เจริญสติ เจริญกรรมฐานอยู่บ้าง นะแต่ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้มีความหมั่นเท่าไหร่เอาแต่ทำมาหากินไปวันวันหนึ่ง
ไม่ต่อเนื่อง
ทำบ้างไม่ทำบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
นะ นะแล้วก็ให้ทานตามเทศกาล แต่ก็ยังสติสติสตังก็ยังไม่มีพระธรรมอยู่ในประจำใจก็ยังมีจิตใจหลงระเริงอยู่นิวรณ์ห้า บ้างพวกนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่ลงนรกก็มีมีสิทธิ์ที่ลงอบายภูมิด้วย ก็ยังมีนะมีโอกาสลงเพราะว่าแค่ศีลควบคุมมันก็ยังไม่พอนะศีลห้าเนี่ยควบคุมจิตของเราเนี่ยมันก็ไม่พอที่จะทำให้นิวรณ์เนี่ยนะไม่ครอบคุมกินใจเขา คือพูดไงจะพวกนี้เป็นจำพวกที่สาม นะก็สิทธิ์ที่จะไปพระนิพพานเนี่ยก็ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าสิบ ห้าสิบ คือพูดง่ายๆเถอะ คือพวกนี้ได้ฟังธรรมตามโอกาสด้วยนะก็ ถือว่าอย่างนั้นจำพวกที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือผู้ที่มีศีลห้าศีลห้าเนี่ย
จำพวกที่สี่ใช่ไหมคะ
ผู้มีศีลห้าบริบูรณ์มีกมีกรรมบทสิบ มีกรรมบทสิบที่บริบูรณ์ อีกทั้งเจริญ พระอุโบสถศีลอุโบสถศีลคือศีลแปด อยู่เนืองนิดนะเป็นบางครั้งบางคราว ให้ทานอยู่สม่ำเสมอทุกวัน นะจิตใจก็ประกอบไปด้วยกรรมฐานจิตใจก็ประกอบฐานได้ได้อนุภาพของอุปจารสมาธิบ้างได้ฌานหนึ่งบ้าง ตามชั่วครั้งชั่วคราวแต่ทรงไม่อยู่นะ จิตใจก็ตรึกอยู่พระธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่สม่ำเสมอ ได้มโนมยิทธินะคือฤทธิ์ทางใจสามารถที่จะสามารถที่จะ สามารถที่จะมองรู้เห็นได้บ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ค่อยหมั่นในการที่จะรักษาผู้นี้ได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่มีสิทธิ์ขึ้นพระนิพพาน จำพวกที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ็ดสิบจนถึงแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำพวกนี้เป็นพวกที่ ศีลเจริญศีลแปด นะเจริญศีลแปด อย่างเนืองนิด ศีลห้าบ้าง นะตามโอกาสแต่ศีลแปดเนี่ยเป็นเสียส่วนใหญ่ มีศีลที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ มีกรรมบทสิบนะ มีสติปัฏฐานสี่ที่คอยดูจิตดูใจ นะคอยดูจิตดูใจบารมีสิบเนี่ย มีการให้ทานมีการให้ทานรักษาศีลเจริญเนกขัมมะเป็นปกติ คือพรากจากการเป็นปกติ ไม่ใช้ชีวิตอย่าง อนาคาริยะนะคือผู้ไม่มีเรือนเป็นผู้ที่มี เป็นแบบอนาคาริยะนะคือผู้ไม่มีเรือน เป็นผู้ที่มีตัดความกังวลใดๆทั้งสิ้น ได้ฌานหนึ่งฌานสอง เป็นกำลัง นะถึงฌานสาม ทรงบ้างไม่ทรงบ้างแต่ก็อยู่เบื่ออยู่บ่อยตื่นเช้ามา ก็จะสามารถเจริญได้เจริญกรรมฐานได้ นะถึงถึงฌานหนึ่งสองสาม นะ เช้าเย็นก็สามารถกำหนดได้พยายามควบคุมจิตด้วยพยายามสงบระงับนิวรณ์ห้าประการอยู่ได้หนึ่งนิด นะจำพวกนี้เนี่ยจำพวกนี้เนี่ยมีสิทธิ์จะขึ้นพระนิพพานแล้วก็มีจิตใจนะปรารถนานิพพานว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย นะจำพวกนี้นะพวกนี้ก็สามารถไปนิพพานได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำพวกที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจำพวกที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จำพวกนี้นะ มีศีลแปดบริบูรณ์ นะมีศีลห้าศีลแปดบริบูรณ์แต่ส่วนใหญ่จะชอบถือศีลแปด เป็นอนาคาริยะนะ เป็นผู้ที่อยู่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่เป็นผู้ที่พลาดออกจากกามเสียส่วนใหญ่ และเป็นจำพวกที่ สามารถทรงสติปัฏฐานสี่เจริญกสิณนะสามารถเจริญกสิณพระพุทธ สามารถเจริญกสิณ เจริญกสิณ กองใดกองหนึ่งจนได้ถึงฌานที่สี่ นะทรงได้บ้างไม่ได้บ้างนะแต่ก็ยังพอทำได้เมื่อครั้งที่อยากจะทำได้ สามารถยังจิตยังใจของตนได้มโนมยิทธิถอดจิตได้ ยังจิตของตนท่องเที่ยวตามภพภูมิต่างๆได้ นะยังเที่ยวทำภพภูมิต่างๆได้ นะแล้วก็มีจิตใจที่ปรารถนานิพพานชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย นิพพานชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ให้ทานศีลภาวนาเป็นกำลังนะถวายชีพนี้แด่พระพุทธศาสนาได้ จากพวกนี้เนี่ยคือเป็นพวกที่นะแปดสิบจนถึงเก้าสิบนะที่พูดเนี่ยนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะขอชิมด้วยค่ะ
อืมแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจากพวกนี้นะ จากพวกที่เก้าสิบจนถึงเก้าสิบ เก้าสิบเนี่ยจนถึงเก้าสิบ เก้าสิบจนถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย พวกจำเก้าพวกที่เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆเถอะนะเก้าสิบถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่มีศีลแปดเป็นบริบูรณ์ไม่ถือศีลห้าเลย นะ มีจิตใจ มีจิตใจเป็นอนาคาริยะนะพรากจากกาม เจริญเมตตาอยู่เนืองนิดจนได้ถึงสมาบัติคือฌานสี่จนถึงอรูปสมาบัติสี่ นะ หรือไม่ได้รูปสมาบัติก็ไม่เป็นไร แล้วก็จำพวกนี้จำพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่ <coughs> นะถวายชีพนี้ให้แด่พระพุทธธรรมพระสงฆ์ นะตายเพื่อพระพุทธศาสนามอบกายถวายชีพได้ไว้เป็นพุทธบูชา แล้วจำพวกนี้เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เจริญวิปัสสนาญาณเข้าใจในกฎของหลักอริยสัจสี่ จนถึงที่สุดนะเข้าใจในกฎของอริยสัจสี่เข้าใจในสามัญลักษณะเข้าใจในด้านของกฎแห่งกรรมได้อภิญญาสมาบัติในด้านของมโนมยิทธิสามารถถอดจิตได้ท่องเที่ยวตามภพต่างๆได้ <coughs> แล้วก็ จะทรงฌานสี่ได้ด้วยนะสามารถทรงฌานสี่ได้ทุกเวลา นะทรงฌานสี่ได้ทุกเวลา มีจิตใจที่ มีจิตใจที่ใช้สติเป็นมหาสติปัฏฐานควบคุม สามารถควบคุมนิวรณ์ห้าประการได้อยู่หมัดนะสามารถเหยียบนิวรณ์ไว้ ใต้ฝ่าเท้าได้อย่างอยู่หมัดเลยนะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้เนี่ยมีมีเปอร์เซ็นต์ที่เข้าไปหาได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ผิดนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเขียนใหม่ ส่วนกลุ่มพวกที่
เก้าสิบถึงเก้าห้านะคะ
อ่าจำพวกพิเศษนะมันมีจำพวกพิเศษจำพวกพิเศษเนี่ย อีกจำพวกหนึ่งจำพวกที่ไหนจำไม่ได้แล้ว นะจำพวกนี้เนี่ยไม่ใช่พวกเรียกว่าเป็นพวกของพระจุลโสดาบัน จำพวกของพระจุลโสดาบันจำพวกนี้เป็นพวกที่ทรงฌาน นะตั้งแต่ฌานหนึ่งขึ้นไปจนถึงฌานที่สี่มีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ มีจิตใจที่มอบกายถวายชีวิตนี้ให้แก่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า มีศีลเป็นปกติตั้งแต่ศีลห้าถึงศีลแปด มีจิตใจเกาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าได้มโนมที่ได้ก็ยิ่งดีนะในกลุ่มนี้ก็จะมีหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จิตใจเบื่อหน่ายในขันธ์ห้า ในจำพวกนี้เนี่ยเป็นพวกจำพวกที่พูดง่ายๆว่าเป็นจำพวกที่ดีได้อนุภาพแห่งญาณที่เขาเรียกว่าโสรสญาณ ในภาพของโสรสญาณนะ เป็นกลุ่มที่ได้โสรญาณตั้งแต่ญาณสองขึ้นไป ถ้าใครจะเข้าใจว่าโสรสญาณนี่คืออะไรนะ โสรสญาณคือเป็นญาณที่ไว้ถ่ายถอนกิเลส ไว้ถ่ายถอนกิเลสกิเลสให้ออกจากจิตใจของเรา
อันนี้กำลังวิปัสสนาญาณด้วยครับ
เป็นฌานที่สำคัญมากนะ
เพิ่งถามเดี๋ยวพระอาจารย์ลืม
ใน ในด้านนี้เป็นด้านของ ในด้านนี้เป็นเรื่องของวิปัสสนาญาณนะเป็นข่ายของวิปัสสนาญาณ นะ บางที่เขาก็เรียกโสรสญาณบางที่เขาเรียกวิปัสสนาญาณสิบหกประการนะไอ้ญาณที่หนึ่งเขาก็เรียกว่านามรูปปริเฉทนญาณนะ นามที่เกี่ยวเรื่องเข้าใจในด้านของนามรูปส่วนญาณที่สองเขาเรียกนาม รูนะ นามรูปหรือว่าปัจจยปริคหญาณนะก็คือเข้าใจของรูปนามว่านะมีปัจจัยสืบเนื่องกันมีเกิด รูปนามนี่มันเกิดขึ้นจากอะไรกฎกฎแห่งกรรมมันมาจากกฎแห่งกรรมยังไง มันมีอะไรสืบเนื่องส่งเสริมประสานกันในด้านของนามรูป ไอ้นามรูปในที่นี้ก็คือขันธ์ห้านั่นแหละคือเข้าใจใน